ประมาณสารแล้ว
อันท้ายลงคลิปผมปะอันอันผมอนุรักษ์สัตว์สิมาบ่นี่ซุ่มรักสัตว์นี่
เห็นตัวใดพี่น้องจ้าเห็นตัวใด
แนมเห็นแน่บ่ล่ะธรรมดาผู้ลังโตนี่มันขึ้นขึ้นนิ่งเลยเด้เนาะ
เออบ่เห็นว่ะ
เห็นมันโตใหญ่ก็เลยลองเบิ่ง
เลขสี่ สี่สี่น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 ี่เลขสี่นี่นี่ตรงนี้เลขสี่เดี๋ยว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 
หงายท้องแน่
นั่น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 เห็นปะนี่
โอ้ยยกท้องอะเอายกแล้วยกแล้วยกแล้วอ่านี่ยกแล้วเอาลงลงมาให้ให้ให้เห็นแน่
นี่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  จะว่าว่าเลขสี่
เออเลขสี่เออ
ให้เห็นแน่
ข้างล่างเลขยัง
เลขสี่
บนเลขสี่นี่บนเลขสี่
เลขสี่เนี่ยชัดแน่
นั่นเนาะ
สี่อย่างวะ
เออ หกสี่เด้น่ะหกสี่นี่เห็นบ่หกสี่เบิ่งเด้อ
หกสี่
เอาปึ้งขึ้นมาง่ายมาหน่อยอีกแล้วปึ้งขึ้นง่ายแน่
เออ
ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยคนเลย
เออ
เอาบุหรี่ซองนึง
เดี๋ยวเอาเอง
ไปเอาเอง
สี่อย่างวะ
ช่วงนี้
ว่า
ปล่อย
งานยุ่งเลย
ปล่อยกับ
ว่าสี่หนึ่งหรือเปล่าสี่เจ็ด
อืมสบายอีกแล้ว
เนี่ย ตกลงมันหนึ่งหรือมันเจ็ด
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
เลขหนึ่ง
เนาะ
เออ เลขหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ถ่ายแคปนี่แหละ
ไอไอไอตัวที่อยู่ที่บ้านผมเหรอวะ
สี่หนึ่ง
มันมาจากทางนู้นแหละ ตัวบักเอฟนี่
ทางครบ
ประมาณสารแล้ว
อันถ่ายลงคลิปผมปะอันอันผมอนุรักษ์สัตว์สิมาบ่นี่ซุ่มรักสัตว์นี่
เห็นตัวใดพี่น้องจ้าเห็นตัวใด
แนมเห็นแน่บ่ล่ะธรรมดาผู้ลังโตนี่มันขึ้นขึ้นนิ่งเลยเด้เนาะ
เออบ่เห็นว่ะ
เห็นมันโตใหญ่ก็เลยลองเบิ่ง
เลขสี่ สี่สี่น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 ี่เลขสี่นี่นี่ตรงนี้เลขสี่เดี๋ยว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 
หงายท้องแน่
นั่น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 เห็นปะนี่
โอ้ยยกท้องอะเอายกแล้วยกแล้วยกแล้วอ่านี่ยกแล้วเอาลงลงมาให้ให้ให้เห็นแน่
นี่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  จะว่าว่าเลขสี่
เออเลขสี่เออ
ให้เห็นแน่
ข้างล่างเลขยัง
เลขสี่
บนเลขสี่นี่บนเลขสี่
เลขสี่เนี่ยชัดแน่
นั่นเนาะ
สี่อย่างวะ
เออ หกสี่เด้น่ะหกสี่นี่เห็นบ่หกสี่เบิ่งเด้อ
หกสี่
เอาปึ้งขึ้นมาง่ายมาหน่อยอีกแล้วปึ้งขึ้นง่ายแน่
เออ
ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยคนเลย
เออ
เอาบุหรี่ซองนึง
เดี๋ยวเอาเอง
ไปเอาเอง
สี่อย่างวะ
ช่วงนี้
ว่า
ปล่อย
งานยุ่งเลย
ปล่อยกับ
ว่าสี่หนึ่งหรือเปล่าสี่เจ็ด
อืม
เนี่ย
สบายอีกแล้ว
ตกลงมันหนึ่งหรือมันเจ็ด
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
เลขหนึ่ง
เนาะ
เออ เลขหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ถ่ายแคปนี่แหละ
ไอไอไอตัวที่อยู่ที่บ้านผมเหรอวะ
สี่หนึ่ง
มันมาจากทางนู้นแหละ ตัวบักเอฟนี่
ทางครบ